สวัสดีค่ะ พี่มิ้นนะคะ วันนี้พี่มิ้นจะมาสอนแทนคุณ kru nan นะคะ วันนี้พี่มิ้นจะพาเด็กๆไปปั้นดินน้ำมันกันนะคะ เพื่อเราจะฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็กนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีนะคะ ดินน้ำมันนะคะ สีเขียวและสีส้มนะคะ แล้วก็มือของเรานะคะ จากนั้นเด็กๆก็ใช้ดินน้ำมันแล้วก็ปั้นลงไปเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าพี่มิ้นจะปั้นเป็นตัวอะไรนะคะ เด็กๆก็ปั้นไปเลยนะคะ พี่มิ้นก็จะปั้นปั้นไปอย่างนี้นะคะ กับพื้นพี่มิ้นก็จะทำอย่างนี้นะคะ ปั้นแบบนี้นะคะ นี่นะคะเด็กๆ พี่มิ้นปั้นเป็นรูปหอยทากนะคะ หอยทากของพี่มิ้นสวยไหมคะ แล้วเด็กๆ อยากปั้นเป็นรูปอะไรให้ผู้ปกครองช่วยอัดคลิปและถ่ายรูปส่งมาให้พี่มิ้นดูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ